สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องและเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ กลับมาอีกครั้งครับกับช่วงส่องคอมเมนต์ วันนี้เรามาส่องคอมเมนต์ของชาวโลกกันนะครับผม คือช่อง YouTube Geography by Graph นะครับได้เผยแพร่วิดีโอที่เปรียบเทียบสถานการณ์ในประเทศไทยและเมียนมา ซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงความแตกต่างที่ชัดเจนระหว่างสองประเทศในหลายมิติ ไม่ว่าจะเป็นการเมือง เศรษฐกิจ หรือภูมิศาสตร์ โดยการเปรียบเทียบนี้นะครับทำให้เห็นภาพที่ชัดเจนถึงความแตกต่างระหว่าง สถานการณ์ของทั้งสองประเทศในปัจจุบันว่าเหมือนกับนรกและสวรรค์อย่างเห็นได้ชัดสำหรับเมียนมาในปัจจุบันนะครับประเทศกำลังเผชิญกับสงครามกลางเมืองที่ทำให้ประชาชนเนี่ยไม่สามารถใช้ชีวิตได้อย่างปกตินะครับขณะที่เศรษฐกิจก็ได้รับผลกระทบอย่างหนักจากการต่อสู้ของกลุ่มจอมพลหลายฝ่ายนะครับการไม่สงบในประเทศนี้นะครับทำให้สภาพชีวิตของประชาชนต้องเผชิญกับความยากลำบากอย่างมาก ในขณะที่ประเทศไทยของเรานะครับถึงแม้จะมีปัญหาบ้างแต่ยังคงสามารถรักษาความเสรีทางการค้าขายและการเดินทางของประชาชนได้สะดวกสบายไม่มีความกังวล เรื่องความปลอดภัยและก็ยังคงสามารถดำรงชีวิตได้อย่างปกตินะครับส่งผลให้สถานการณ์ในประเทศไทยยังคงมีเสถียรภาพและก็ดีกว่าในเมียนมาอย่างเห็นได้ชัดวิดีโอดังกล่าวนะครับได้รับความสนใจจากผู้ชมทั่วโลกโดยมียอดวิวเกินกว่า แปดแสน ครั้งนะครับซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงความสนใจในสถานการณ์ของทั้งสองประเทศและการเปรียบเทียบนี้ช่วยเห็นภาพความแตกต่างของนรกและสวรรค์อย่างชัดเจนครับผม แต่ก็นั่นแหละครับ จึงทำให้เราเนี่ย ซึ่งเป็นชาวไทยเนี่ยหรือตัวผมเองเนี่ยอยากรู้ว่าชาวโลกเนี่ยจะคิดเห็นกันเช่นไรกันบ้างไปลองฟังความคิดเห็นกันเลยนะครับผม มาที่คอมเมนต์แรกกันครับผมเมื่อไม่นานมานี้ ยู เอ็น ได้เตือนประเทศไทยให้มอบสัญชาติไทยแก่ผู้ลี้ภัยที่เกิดในประเทศไทย ลองจินตนาการดูว่าเมื่อคุณมีประเทศเพื่อนบ้านอย่างเมียนมาเวียดนามลาวและกัมพูชาที่มีประวัติศาสตร์ของสงครามและการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ที่ไม่หยุดหย่อนซึ่งทำให้ประชาชนเหล่านี้เนี่ยต้องข้ามพรมแดนมาเป็นผู้ลี้ภัยในประเทศไทยอย่างต่อเนื่องมาตลอดร้อยปี มันดูเหมือนจะไม่มีวันจบลงในเร็วๆนี้และมีผู้ย้ายถิ่นฐานจำนวนมากที่มาทุกปี หากประเทศไทยทำตามคำแนะนำของ ยู เอ็น อย่างเคร่งครัดประเทศไทยที่เรารู้จักอาจจะไม่เหมือนเดิมมันอาจจะเลวร้ายกว่าเมื่อเทียบกับประเทศในยุโรปที่มีผู้ลี้ภัยจำนวนมากในปัจจุบัน เพื่อนบ้านส่วนใหญ่จะย้ายถิ่นฐานมาอยู่ในประเทศไทยอย่างถาวร มันน่ากลัวแม้แค่คิดถึงมัน คอมเมนต์ต่อมากันครับผม ฉันเป็นชาวอเมริกันที่อาศัยอยู่ที่อุบลราชธานี ประเทศไทย ซึ่งอยู่ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศ ฉันขอบอกเลยว่าทุกคนได้รับการต้อนรับด้วยแขนที่เปิดกว้าง สำหรับเพื่อนๆชาวอเมริกัน และผู้คนในโลกตะวันตก ประเทศไทยมีความอุดมสมบูรณ์สำหรับชาวต่างชาติ วงเล็บฝรั่ง ที่จะเข้ามาทั้งในด้านธุรกิจหรือการท่องเที่ยว มันน่าเสียดายที่สิ่งที่เกิดขึ้นกับเมียนมา แต่ในส่วนของประเทศไทย มันถูกล้อมรอบด้วยพม่าที่ปกครอง โดยทหารทางตะวันตก และการปกครองของคอมมิวนิสต์ทั้งกัมพูชาและลาว แต่ประเทศไทยยังคงยืนหยัดและไม่ตกเป็นของใครตลอดหลายทศวรรษที่ผ่านมา ใช่แล้วมีการปฏิวัติหลายครั้งในช่วงเวลาที่ฉันอยู่ที่นี่ แต่ก็ยังน้อยกว่าประเทศเหล่านี้ที่ล้อมรอบประเทศไทยอยู่ คอมเมนต์ถัดมากันครับผม ชาวเมียนมาหลายล้านคนเนี่ยอาศัยอยู่ในประเทศไทย กลุ่มชาติพันธุ์หลักสองกลุ่มที่ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของสังคมไทยคือ ไทยใหญ่และมอญในภาคกลาง และไทยใหญ่ในภาคเหนือ ส่วนชาวกะเหรี่ยงจะอาศัยตามแนวภูเขาฝั่งตะวันตก ส่วนตัวแล้วฉันเนี่ยไม่มีปัญหากับชาวเมียนมา ขอให้พวกเขาเนี่ยมีสันติภาพ และเราจะสามารถร่วมมือกันพัฒนาและสร้างประโยชน์ร่วมกันได้ คอมเมนต์ต่อไปกันครับ ฉันเป็นชาวอเมริกันที่อาศัยอยู่ในประเทศไทย และได้พบกับชาวเมียนมาหลายคนที่นี่ หลังจากได้พบกับพวกเขาเนี่ย ฉันสามารถพูดได้อย่างจริงใจว่า ฉันไม่เคยพบกับคนที่ใจดีมากกว่าชาวเมียนมา แม้จะผ่านอะไรมามากมายก็ตาม หัวใจของฉันเนี่ยก็แตกสลายเมื่อคิดถึงความท้าทายที่พวกเขาต้องเผชิญ พี่น้องชาวไทยก็มีความเมตตาในการต้อนรับพวกเขาอย่างอบอุ่นทำให้ฉันรู้สึกมีความสุขที่ผู้ลี้ภัยมีที่ที่ปลอดภัยสำหรับพวกเขา ไอ้ฝรั่งนี่บอกว่าไม่มีใครใจดีเท่ากับพวกเมียนมา แต่คนไทยให้ชาวเมียนมาได้พักอยู่อาศัยแบบฟรีๆ ได้ให้กินให้ที่นอน คนไทยไม่ใจดีเท่าหรอ ช่างมันเถอะ คอมเมนต์ถัดไปกันครับผม โชคดีที่เผด็จการในประเทศไทยไม่โหดร้ายเท่าเผด็จการในเมียนมา ต้องรู้สึกดีใช่ไหมเนี่ยข้อความเนี้ยรู้สึกดีก็ได้ คอมเมนต์ต่อไปกันครับ ฉันรักประเทศไทย มันเป็นประเทศที่ครบวงจรที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ อาหารอร่อย สาธารณูปโภคดี ไม่มีวันเบื่อ และผู้คนก็เป็นมิตร ดีกว่าฟิลิปปินส์ในเกือบทุกด้าน แม้ว่าฉันเนี่ยจะมาจากฟิลิปปินส์ก็ตาม คอมเมนต์ต่อมากันครับ ฉันได้อาศัยอยู่ในประเทศไทย เป็นชาวต่างชาติเป็นเวลาสองปี และพบว่าประเทศนี้เนี่ย และผู้คนของเขาเนี่ยยอดเยี่ยมมาก ถึงแม้ว่ายังมีพื้นที่ที่สามารถพัฒนาได้ในเรื่องบริการ ความมั่นคงทางการเมือง และสาธารณูปโภค แต่ประเทศไทยเป็นประเทศที่โชคดี และมีพลเมืองที่ขยันขันแข็ง ที่มีศักยภาพในการทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ได้ เกี่ยวกับสถิติการเติบโตทางการเงินที่คุณนำเสนอ ฉันไม่แน่ใจว่าสะท้อนถึงคุณภาพชีวิตเฉลี่ยของคนไทยได้อย่างถูกต้องหรือไม่ โดยเฉพาะเมื่อเปรียบเทียบกับประเทศอย่างเนเธอร์แลนด์ ประเทศไทยเป็นประเทศที่สงบและปลอดภัย มีข้อดีมากมายสำหรับผู้ที่ต้องการจะเกษียณ สำรวจเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ หรือเริ่มต้นธุรกิจ คอมเมนต์ถัดไปกันครับผม ฉันใช้เวลาค่อนข้างมากในประเทศไทย และหวังว่าจะได้เรียกที่นี่ว่าบ้านสักวันหนึ่ง คอมเมนต์ต่อมา สิ่งที่ควรรู้ ประเทศไทยมีเศรษฐกิจแบบไม่เป็นทางการ ซึ่งคิดเป็น สี่สิบแปดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี และอยู่อันดับที่ สิบสี่ จาก หนึ่งร้อยห้าสิบแปด ประเทศทั่วโลก ซึ่งสามารถเห็นได้จากแผงขายอาหารริมทาง และร้านค้าส่วนตัว ร้านบางร้านทำรายได้เกือบ ห้าพัน บาทต่อวัน แต่ตัวเลขนี้ไม่ได้รวมรายได้เฉลี่ยต่อหัว ครอบครัวของฉันเนี่ยมีร้านขายของชำในหมู่บ้าน แต่พวกเขาก็สามารถส่งฉันไปเรียนต่างประเทศได้ คุณสามารถถามคนขายอาหารตามรถเข็นในกรุงเทพว่าพวกเขาขายได้วันละเท่าไหร่ แล้วคุณอาจจะตกใจ คอมเมนต์ถัดไปกันครับ อีกจุดบกพร่องใหญ่ของเมียนมาคือมันเป็นรัฐทหาร นี่คือเหตุผลที่พวกเขาย้ายเมืองหลวงจากย่างกุ้งไปยังเนปิดอร์ ทั้งเพื่อสร้างพระราชวังสำหรับผู้นำทหารใหญ่ที่สุดของพวกเขา และเพื่อแยกตัวออกจากศูนย์กลางประชากรใหญ่ๆ เพื่อหลีกเลี่ยงมวลชนที่อาจเกิดการลุกฮือลุกขึ้นได้ การย้ายเมืองหลวงนั้นทำให้เสียเงินมหาศาล และไม่มีเงินส่วนใดที่นำไปใช้ในการยกระดับชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชน หรือทำให้สถาบันและเศรษฐกิจมีประสิทธิภาพมากขึ้น ประเทศที่ฉลาดจะรู้ว่าการลงทุนที่ดีที่สุดคือการลงทุนในแรงงาน ซึ่งเป็นเส้นเลือดใหญ่ของชาติ คอมเมนต์ต่อไปกันครับ ชาวเมียนมารู้สึกขอบคุณอย่างมากที่ประเทศไทยให้การสนับสนุนเราผ่านช่วงเวลาแบบนี้ เราจะสนับสนุนประเทศไทยด้วยแรงงานต่างชาติที่มีทักษะและค่าแรงที่ต่ำ และหวังว่าจะสามารถมีส่วนร่วมในการขับเคลื่อน จี ดี พี ของประเทศไทยได้ อันนี้ก็ขอบคุณที่มาขับเคลื่อนนะครับ แต่ก็หวังว่าให้คุณเนี่ยไปบอกต่อชาวพม่าที่ยังไม่มาจดทะเบียนนะครับ เป็นแรงงานต่างด้าวที่ถูกกฎหมายนะ อันนี้ก็ไปเชิญชวนกันมานะครับผม เพื่อให้เงินเนี่ยไม่ไปอยู่กับไอ้คนที่ไม่ควรจะได้นะครับผม คอมเมนต์ถัดไปกันครับ อินเดียและเมียนมาล้วนเคยอยู่ภายใต้การปกครองของอังกฤษ และทั้งสองประเทศมีวัฒนธรรมภายในที่หลากหลาย แต่หลังจากที่ทั้งสองประเทศได้ต่อสู้เพื่อเสรีภาพของตนเอง พวกเขาก็เดินไปในเส้นทางที่แตกต่างกัน และตอนนี้พวกเขามีความแตกต่างกันอย่างมากในด้านการพัฒนาบ้านเมือง ความปลอดภัย และการมีส่วนร่วมของทหาร ทำไมถึงเป็นเช่นนั้น คอมเมนต์ต่อไปไปลองฟังกันดู ฉันอาศัยและทำงานในประเทศไทยมา ยี่สิบสาม ปีแล้ว ฉันได้รับการฝึกฝนให้เป็นนักเคมีวิจัย และเคยทำงานด้านการผลิตอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์สำหรับฮาร์ดไดรฟ์ ประเทศไทยเป็นประเทศที่ยอดเยี่ยม คอมเมนต์ถัดไปกันครับ ฉันไม่เคยรู้มาก่อนว่าไทยเนี่ยไม่เคยถูกล่าอาณานิคม ฉันเคยคิดว่าทุกประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เคยตกเป็นอาณานิคมทั้งสิ้น นี่อธิบายได้ว่าทำไมประเทศไทยถึงยังคงมีพระมหากษัตริย์อยู่ คอมเมนต์ต่อไปกันนะครับผม ในฐานะชาวเมียนมาที่ต้องย้ายมาอยู่ประเทศไทยโดยหลายเหตุผล ฉันรู้สึกซาบซึ้งอย่างมากที่ได้อยู่ที่นี่ คนไทยให้ความอบอุ่นและเป็นมิตรกับพวกเรา เนื่องจากวัฒนธรรมและอาหารของเราเนี่ยมีความคล้ายคลึงกัน จึงทำให้รู้สึกเหมือนได้อยู่บ้านหลังที่สอง หวังว่าวันหนึ่งเนี่ยเราจะมีโอกาสได้กลับบ้านของเราอีกครั้ง คอมเมนต์ถัดไปกันนะครับ ฉันเคยเป็นครูที่ได้รับค่าจ้างและอาสาสมัครสอนฟรีมาหลายปี ในโรงเรียนต่างๆที่ย่างกุ้ง มัณฑะเลย์และเนปิดอร์ รวมถึงโรงเรียนวัดที่ยากจนและสถานเลี้ยงเด็กกำพร้า แต่เมื่อสองปีที่แล้ว รัฐบาลทหารขับไล่ฉันออกมา ตอนนี้ฉันเฝ้ารออย่างใจร้อนอยู่ที่ประเทศไทย รอวันที่จะได้กลับไปช่วยสอนและให้ความรู้แก่ชาวเมียนมาที่งดงามอีกครั้ง คอมเมนต์ต่อมากันครับ ในฐานะพลเมืองเมียนมา ฉันรู้สึกซาบซึ้งใจ ประเทศของเราเนี่ยต่อสู้กับอำนาจทหารมานานหลายปี และเรายังคงต่อสู้เพื่อความหวังต่อไป คอมเมนต์ถัดมากันนะครับผม ฉันเป็นคนไทย ประเทศของฉันเนี่ยมีปัญหามากมาย และปัญหาที่ใหญ่ที่สุดก็คือการคอร์รัปชันที่แพร่ระบาด ฉันรู้สึกหงุดหงิดกับเรื่องนี้มาก แต่หัวใจของฉันเนี่ยก็เจ็บปวดแทนพี่น้องชาวเมียนมา พวกเขาต้องเผชิญกับความทุกข์ยากยาวนาน และจนถึงตอนนี้ก็ยังไม่มีวี่แววว่าจะจบลง คอมเมนต์ต่อไปกันนะครับผม ในฐานะพลเมืองเมียนมาที่อาศัยอยู่ในประเทศไทยมาหลายเดือน ขอส่งคำขอบคุณถึงความรัก ความเมตตา และความเข้าใจที่คนไทยมีให้กับพวกเรา ฉันได้พูดคุยกับคนไทยจากหลากหลายอาชีพ และสามารถรับรู้ได้ถึงความเห็นใจที่พวกเขามีต่อความทุกข์ยากที่เรากำลังเผชิญอยู่ ฉันขอขอบคุณคนไทยที่ช่วยเหลือเรา และทำให้เรารู้สึกเหมือนอยู่บ้าน แม้ว่าจะอยู่ไกลบ้านก็ตาม และขออภัยแทนพี่น้องชาวเมียนมาบางคน ที่อาจมีพฤติกรรมไม่เหมาะสมในบ้านของคุณ ฉันหวังเป็นอย่างยิ่งว่าเราจะสามารถอยู่ร่วมกันอย่างสงบสุข และเข้าใจกันด้วยความรัก ขอสันติภาพจงมีแด่ทุกคน ขอบคุณครับ คอมเมนต์ถัดไป ในฐานะคนไทย ฉันหวังว่าเมียนมาเนี่ยจะพบกับสันติภาพในเร็ววัน ประเทศที่สวยงามและผู้คนที่เข้มแข็งของพวกเขา สมควรได้รับสิ่งนี้จริงๆ และก็มาถึงคอมเมนต์สุดท้ายกันแล้วนะครับผม ไปฟังกันเลยครับ ก็เรื่องการเมืองเนี่ยเป็นเหตุผลหลัก ไทยมีเผด็จการอ่อนๆ ส่วนพม่ามีเผด็จการทหารเต็มรูปแบบ ก็จบไปแล้วนะครับกับการส่องคอมเมนต์ของชาวโลกกันนะครับผม เป็นยังไงกันบ้างครับกับคอมเมนต์เหล่านี้นะฮะ โอ้โห เรียกได้ว่า บางก็มาเห็นใจกับประเทศพม่า ประเทศเมียนมา ชาวเมียนมานะฮะ ที่ประสบพบเจอกับเหตุการณ์ที่ร้ายแรงเช่นนี้นะ กับสงครามกลางเมืองที่ดูเหมือนจะไม่มีสิ้นสุด บอกเลยยากมากที่จะสิ้นสุดนะ ไม่รู้ว่าสถานการณ์จะเป็นยังไงต่อไปนะ ส่วนอีกความคิดเห็นหนึ่งก็มาชื่นชมชาวไทยที่ อ่า มีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ แล้วก็บอกถึงประเทศไทยของเราเนี่ยมีดีในด้านไหนต่อด้านไหนบ้างที่คนไทยเรานี่ก็รู้สึกภูมิใจในด้านนั้นๆนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นความเป็นมิตร อ่า มิตรภาพนะ ไม่มิจฉาชีพนะ <chuckles> ความเป็นมิตร ความอบอุ่น ยิ้มแย้มแจ่มใส ความแบบ เอ่อ เข้าหากันง่ายนะครับผม อันนี้ก็เป็นข้อดีของคนไทยที่เรารู้กันดีนะ เออ แต่บางคนเขาก็ไม่อยากยอมรับว่าตัวเองเป็นคนดีก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน <chuckles> อันนี้เห็นคอมเมนต์ <chuckles> จาก อ่า จากทางหนึ่งไม่เกี่ยวกับคลิปนี้หรอก <chuckles> โอเคครับ แล้วเพื่อนๆล่ะครับ คิดว่าคอมเมนต์เหล่านี้เป็นยังไงกันบ้าง ก็คอมเมนต์กันเข้ามาครับ หรืออยากให้ผมทำคลิปอะไรต่อไปนั้นก็คอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับผม คลิปนี้จบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ เอาไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ